สวัสดีครับ วันนี้มาทำไข่พิสดารนะครับ ก็แรกปอกไข่เสร็จแล้วใส่ ใส่ใส่อะไรวะ
ฉลากทอง
ใส่กาฉลากทองนะครับ ดูที่ไข่เป็นยังไงมั่งครับ เยอะมากเลยครับ
ชูรส รสดี
ต่อไปใส่อะไรครับ คุณบอลลูน
หมูสับเย็ดโดไม่มี
ใส่หมูสับครับ
เอามา
เย็ดโดไม่มีครับ เดี๋ยวเอามาครับ ครับ นั่นไงครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
นั่นแหละคือว่าไม่มีครับ
งั้นไม่ต้อง งั้นไม่ต้องใส่นะครับ คุณโอ๊คครับ มานี่ครับ คุณโอ๊ค คุณโอ๊คมานี่ คุณโอ๊คมานี่ครับ
ก็วันนี้เราจะทำเป็นไข่รูปทรงแบบโคตรแปลกครับ
หกไหมครับ คุณบอลลูน โอ้ ไข่ ไข่หรือว่าอะไรน่ะ ไข่หรือว่าในโถส้วมครับคุณโอ๊ค
อาชิโนโมโตะเลยครับ
ต่อไปใส่น้ำมัน
เอาซอสมาดิ
เอาเชื้อมาครับ เชื้อครับเชื้อเทซอสลงไป
แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็กินใช่ปะ
ครับถูกต้องครับ
ต่อไปทำอะไรครับ
เขย่าอะ
อืม
ต่อไปเขย่าครับ
อืม
คุณโอ๊คไปเก็บที่เดิมครับ
โอ้เยอะพอดี
เทน้ำมันลงไปจุดไฟครับ แล้วก็เจาะครับ อ๋อผมรู้แล้วครับ เขาจะทำอะไร เจาะแล้วเขาก็จะมาบีบราดครับ ก็เจาะขวด แล้วจะจะเอามาบีบราดใช่ไหมครับ
วันนี้เราจะทำเป็นรูป
อะไร
ควยครับ
รูปพวยครับ จริงๆเลยนะ ทำจริงๆนะ
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้เหี้ย
แรงเกินจ้า
มาเดี๋ยวผมวาดรูปเอง
โอ้ แรงหน่อยแรงหน่อย
รอให้น้ำมันอะไรครับคุณโอ๊ค
กระเด็น
ละลาย
ละลายครับ
น้ำมันเดือดครับ
เพราะว่า
ก็นี่ครับ ดอเด็กครับ ดอเด็ก
เป็นไงดอเด็กวะ
คอควายใช่ไหมครับ คอควายครับ
เร็วจาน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 
เอาจานมาครับคุณโอ๊ค
จานนั่นน่ะในนั้นในตู้เร็ว
รุ่นคนละรูปเลยนะ แค่นี้กินไม่อิ่มหรอกครับ คุณบอลลูน คุณว่าอิ่มไหมครับ
อุ้ยอุ้ย
คุณว่าอิ่มไหมครับ คุณลูน
ตอนนี้เป็นรูปร่างแล้วครับคือว่าแล้วครับชิบหายแล้วครับ
ทอดธรรมดาไม่ดีกว่าเหรอ
เอามา
เอาจาน <laughs> เอาจานครับ
ทอดธรรมดาดีกว่ามั้ง
คุณโอ๊คจานครับ ผมขอมั่งครับ คุณลูน ผมขอทำมั่ง วงกลม วงกลม แล้วก็ วงกลม แค่วงกลมครับ
ถ้าแบบธรรมดา
คุณบอลลูนครับต่อไปผมขอ
ก็ธรรมดา
<laughs> แค่นี้มันจะอิ่มไหมครับ โอ้ร้อนมาก เฮ้ยมดดำครับมดดำ
มดแดงครับ
มดอะไรดำน้ำอยู่ในครัว มดคอ อี ยังไม่สุกเลยครับ
กินอย่างนี้แหละอร่อย
เออ
เฮ้ยกูกินมาม่าดิเลยกินมาม่าต้มอะ
มันทั่วไปแล้ว <laughs> มึงจะกลับทันไหมล่ะ
อยากกินมาม่าว่ะ
โอ้ไข่โคตร ดีเลย
ไข่ทอดพิสดาร
ไข่ทอดพิสดาร
ชื่อ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
แม่นกตีแล้วไปวะ
เอาเป๊ปซี่ใส่ลงไปด้วยนะครับ คุณโอครับเอาเป๊ปซี่ใส่ในขวดครับ ใครจะกินได้มั้ง ขอ กระเด็นไหม เอาไม่ออกอ่ะ
ทำเหี้ยอะไรครับ มึงแม่งไม่เอาตรงกลาง
อืมเอา
ใครทอดแบบสุดแบบเปิด
ไข่ศิลปะครับ
อ๋อ
หอมมากสาด
อ๋ออ๋อ
นี่ครับห้ามให้มันเป็นรูครับ
อ๋อ
ก็คือเชฟกระทะเหล็กปะกูไม่เชฟกระทะเหล็กกูทำอาหารไม่เหี้ย
คุณโอครับ ใส่แป๊บซี่มา นิดเดียวครับเปิดฝา
ตีดเดียวครับ
เปิดฝาแล้วใส่แป๊บซี่มาครับ
กูย้ำครับตีดเดียวครับ
เร็วอุ้ย เหนียวมดขึ้นแน่
กล้องมึงอะบัง
อย่าหกนะครับ
มือมึง
ไข่ทอดพิซซ่าปิดฝาครับปิดฝา นี่ครับคือไข่ที่คว่ำแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้สวยๆอยู่
ไข่ที่คว่ำแล้วโห
เนี่ยปูสวยไหมปูสวยอ่ะ
สวย ทำอีกทีครับ
นี่ครับ นี่ครับปูเชฟบอลลูนครับ
เชฟบอลลูนเก่งจัดเลย
เอาผมเอาใส่ไข่ครับโรตีใส่ไข่ครับ
นะครับ
ใครจะเอา
โรตีมาโรตีโรตีอาบา
ใครจะเอาโรตีใส่เป๊ปซี่มั่งครับ
อาบาอาบา อาบาโยแล้ว
<laughs> นี่คือ ไข่ที่ใส่เป๊ปซี่ครับใครจะกินมั่งครับ
อาบังครับเดี๋ยวไม่ได้แดกครับ
พอแล้วครับ
โอ้
น้ำมันมีน้ำมันมีไหมครับ
ออกได้ ไม่ต้องครับ
มึงมีซอสมะเขือเทศป่ะ ฮะ
ไข่
มีซอสมะเขือเทศป่ะ
แล้วก็ไข่
อันนี้ใส่เป๊ปซี่ไปแล้วนะครับ
ใส่เป๊ปซี่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ไข่
อร่อยครับอูมามิ
ว่ามึงจะทำทำไมกูจะทำเป็นรูป อืมต่อไปต่อไปให้กูทำเป็นรูปเลย
พอพอ
เอ้ยกูของมั้ง
นี่ครับคือไข่ใส่เป๊ปซี่
พอพอพอก่อนพอก่อนโอ้
พอแล้วเดี๋ยวมันเองไม่สุก ไม่ร้อนเลย แรงอีก
กูล็อกครับ แล้วมันก็จะเดือดครับไปซัด
โอ๊กระวังกระเด็น
อ้าว แน่
นี่ครับคือไข่พิสดาร ไข่ที่ใส่เป๊ปซี่มันจะ โอ้โห มัน
เดาถูก แล้ว
<laughs> ไม่ไม่ออกครับ สงสัยมันเหนียว
เคี้ยวไม่ไหวครับ
<laughs>
โอ้โห
เป็นแผ่นเลยครับ อุ้ยอะ ดูมันแผ่นเลยอะ
มีครับได้ร้อยไลค์ครับ
<laughs> อุ้ยมันไหม้
เชฟกระทะเหล็กครับ
เชฟกระทะไหม้ครับ
ไม่เลย ไม่กินครับ
รู้ทำไมถึงไม่มีอะมันตี
เป๊ปซี่ คอยดูจะกินมีรสชาติเป๊ปซี่ด้วยครับ
พ่ายครับ
นี่คือแบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะครับ
กินให้ดูเลย
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดู
โอ้ยเฮ้ยเราไม่ได้แดกเลย
ที่อะไร กูโดครับเป็นรูปกระจู
มึงทำเป็นเหี้ยอะไรครับ
พอแล้วครับ
เฮ้ยทำเป็นรูปสวยๆมั้งเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะกูทำไว้ทำ
ทำ
แอล เจ
ทำ แอล เจ แล้วก็โอกรักแพร
มันเหลือไว้นะ
แล้วก็รูรักโยก
ทุย
แค่นี้แหละ
<laughs> มาวารักไปฝน
มาพูดทำไมล่ะ ฉัน ถูก
แล้ว
แล้ว
ไม่อยากจะเอาแล้ว นี่มันคืออะไรครับคุณลูน น้ำตาลหรือน้ำปลาครับ ไข่ทอดพิสดารจะเสร็จแล้วนะครับ
รู้สึกว่าอันนี้จะไหม้นะครับ
ไม่ แล้วโอ้
ไม่เหลือครับ
เฮ้ยเหมือนตัวเกียวเลยอะ โอเคว่าว่าเหมือนตัวเกียวอะ ไอเนี้ยแผ่นไอเนี้ยแพนเค้กอะ ตัวเกียวแพนเค้กอะ
เฮ้ยโอ๊ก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 แต่จะลูกหมูเหรอวะ
ตัวเกียวแพนเค้กอะ อันนี้ผมไม่กินนะครับ ผมไม่กิน
กูเพิ่งกินได้นะเสร็จมาอิ่มแล้วไอ้สัส
แล้วเมื่อไรผมจะได้กินครับคุณบอลลูน
ว่าก็กินก็ว่าให้แม่มึงทำดีอร่อยเว้ย
เฮ้ยอันนี้อร่อย
รูป แอล เจ นะมึง โอ้ให้ลุนทำรูป แอล เจ อะ ให้ลุนทำกูใกล้จะหมดแล้ว ไข่ ถูกแล้ว แอล เจ นั้นหมดแล้ว ตัว L นะครับ
เอลสำคัญกว่าเจเว้ย
ทำไม
หอนอยู่นะ อันนี้หมาแดกครับ
บิ๊กฟุตใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ออกครับ นี่ครับไม่หล่นด้วย
เพราะมันไหม้นะ
นี่เป๊ปซี่อะฮะ
มันไหม้แล้วครับ
เพียงหมดแล้ว
แป๊บซี่มันหมดแล้วครับ เออทำอย่างนั้นแล้วจะได้สุก อันนะอย่างนั้นให้หมากินนะ
ปัง
ไอ้สัส
อือหือแพนเค้กแล้วครับ อดกิน แล้วครับ
ดูดิ
ทำ ชู
แล้ว คุณบอลลูนครับเดี๋ยว คุณบอลลูนครับเดี๋ยวอัดคลิปถ่ายการกินด้วยไหมครับ
เอาเลยครับ
ครับ
พรุ่งนี้ขอพักสักครู่เลยนะ
ตอนนี้ขอพักสักครู่นะครับ
ครับแล้ว